นะ
คำถามอะไรสภาวะธรรมที่ปวดหัวอึดอัดสารพัดคือเราชดใช้กรรมเก่า
ไม่ใช่เกิดจากสภาวะบางทีก็ปรับธาตุได้ นะ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะตัวนี้ แต่ว่าถ้ามึงไปเพ่งจ้องไปนะมันจะเป็น นะมันอยากหายไงแต่ที่จริงถ้าเรากลับมาดูเลยดูลมหรือดูอะไรก็ได้ ดูลมเนี่ย คือวางตัวนี้ก็เห็นอยู่ความเป็นจริง นะ ที่ปวดหัวเนี่ยเพราะว่ามันจะเข้าไปสัพยุตคือการทำงานของจิตที่จริงมันใช้จริงๆเนี่ยมันคือใช้เส้นประสาทสิ่งรับรู้และสมอง กำลังฌานจะเข้าไปทำปฏิกิริยาตัวนี้ เข้าใจไหม ควบคุม แต่ถ้าเขามีมากๆถ้าเข้าไปผ่านตัวนี้มากๆมันควบคุมหมดเลยระบบประสาท มันจึงทำให้ไม่คิด นะและจะทำให้เกิดเหมือนเรามียาชาเนี่ยเห็นไหมในร่างกายท่านถึง